สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกๆคน สวัสดีจาก Islandpark Idaho ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ Idaho เนาะ เดี๋ยวข้อยสิพาเบิ่งYellowstone Peak Hotel โรงแรมที่ข้อยอยู่เนาะทุกคน นี่เลย หลังนี้จ้ะทุกคน ข้างนอกก็คือเฮ็ดจากอลูมิเนียมเนาะทุกคน แต่ด้านในเนี่ยสิเป็นไม้เบิดเลยอะทุกคน ก็คือเหมือนแบบบ้านหลังหนึ่งอะ บ้านหลังหนึ่งที่เฮ็ดคล้ายๆอพาร์ตเมนต์น่ะทุกคน มีครบทุกอย่างในนั้นเลย เดี๋ยวข้อยสิพาทุกคนไปดูด้านในเนาะ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูด้านใน เดี๋ยวข้อยสิพาทุกคนเบิ่งรอบๆเนาะทุกคน ว่ามันจะ เอาเป็นว่าน่าพักอะทุกคน ก็คือข้อยพัก 4 คืนบ่จ้ะทุกคน 4 คืนประมาณ 1,600 4 คืนประมาณ 1,600 ถือว่าถูก ถูกสำหรับแบบมีครบทุกอย่างให้ ยกเว้นเครื่องซักผ้า นอกนั้นก็คือมีครบ เดี๋ยวดูรอบๆกันจ้ะทุกคน หม่องนี้จะเป็นทางเข้าเนาะ ตรงนี้จะเป็นออฟฟิศ แต่ละหลังก็สิคือกันจ้ะทุกคน เมื่อคืนนี่ก็คือแบบเต็มเนาะ ตอนนี้เขาเจ้าก็ออกไปข้างนอกแน่แล้วจั่งซี้นะ บางคนก็เช็คเอาท์เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็คือเต็มเนาะ แต่ว่ามันจะเสียอย่างเดียวก็คือแบบว่ามันอยู่แบบท่ามกลางป่าเขาจั่งซี้นะทุกคน แมงก็สิหลายจั่งซี้นะ กลางคืนน่ะ เวลาเปิดไฟเมื่อคืนนี่แมงก็บินเข้าในห้องเนาะ นี่คือรอบๆ มีหลายหลังจ้ะทุกคน มีซาวน่าให้ด้วยนะ มีซาวน่า นี่ก็คือห้องซาวน่าเนาะ มีห้องซาวน่าให้ เนี่ยก็สิเป็นรอบๆ จ้ะทุกคน มีจักหลัง 18 หลังทุกคน มี 18 หลังเนาะ ตอนนี้หลายคนก็แบบออกไปเที่ยวแน่แล้ว หรือบางคนก็เช็คเอาท์ไปแล้วจั่งซี้นะ อันนี้ก็คือหม่องแช่น้ำเนาะทุกคน ฮอตท็อป เขาเจ้าปิดไว้แล้วนะ มี 18 หลัง มีสนามให้เด็กน้อยเล่นจักหน่อย มีหม่องปิกนิก โต๊ะนั่งให้ปิกนิก เป็นตามาพักเลยทุกคน น่ามาพักมาก บรรยากาศรอบๆ ไปทุกคน เดี๋ยวข้อยสิพาไปเบิ่งห้องที่เราพักเนาะ สิบอกว่าอากาศอยู่นี่เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฝน เดี๋ยวร้อนเด้อจ้า มื้อเช้าก็ฝนตกแต่เช้าๆ ตอนนี้อากาศก็เริ่มร้อนแล้วจั่งซี้นะ มื้อเช้านี้ออกไปกินข้าวก็อากาศเย็นเย็น ตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมงกว่าแล้วทุกคน สิ 11 โมงแล้ว แดดก็เริ่มอุ่น มีสามฤดู สามฤดูในหนึ่งวัน เดี๋ยวข้อยสิพาไปดูห้องที่ข้อยพักเนาะ หลังนี้จ้ะทุกคน หลังนี้เลย เบอร์ 06 งวดหน้า นี่ ไปรอบๆ หลายคนก็เช็คเอาท์เรียบร้อยแล้ว หม่องนี้ก็สิมีหม่องให้นั่งผิงไฟเนาะ มีอ่างหม่องนี้ให้นั่ง แล้วก็มีเครื่องปิ้งย่างเนาะทุกคน เดี๋ยวข้อยพาไปเบิ่งด้านใน เดี๋ยวพาไปดูด้านใน
Not the bug in.
Yeah, I know. เปิดเข้ามาด้านในทุกคน ก็สิฮกๆแหน่เด้อจ้าทุกคน เพราะว่าเมื่อคืนนี้เฮามาก็ฮอดเดิกเนาะ ประมาณเกือบ 3 ทุ่มอะทุกคน กว่าสิออกจาก Yellowstone มาได้เนาะ ก็จะมีโซฟาจ้ะทุกคน มีโซฟาให้นั่ง อันนี้ก็กระติกเฮาใส่แนวกินแนวอยาก ผลหมอกผลไม้ น้ำ พวกอิหยังต่างๆ ซี้นะ มีโซฟาให้นะ อันนั้นมีโต๊ะกินข้าวเนาะ นั่นคือโต๊ะกินข้าว ไม่ต้องตกใจเนาะ ของหลายแหน่จักหน่อย บ่ได้เปิดไฟเนาะ เนี่ยจ้ะทุกคนที่ข้อยบอก เหมือนเราอยู่บ้าน เหมือนเราอยู่อพาร์ตเมนต์ มีเครื่องทำความอุ่นให้เนาะ เวลาอากาศหนาว แต่ว่าเฮามาช่วงหน้าร้อน หน้าร้อนปนหนาวอะทุกคนเนี่ย ก็สิมี full option มีถ้วย มีจาน มีเครื่องล้างจาน มีเตาให้เรียบร้อยจ้ะทุกคน มีเตา มีไมโครเวฟ มีทุกอย่างจ้ะทุกคน เหมือนอยู่บ้านน่ะ เหมือนอยู่อพาร์ตเมนต์น่ะ มีตู้เย็น มีตู้เย็นด้วย คือครบอ่ะทุกคน ยกเว้นเครื่องซักผ้าเนาะ แบบมาเป็นครอบครัว ทุกคนมาเป็นครอบครัวได้เลยเนี่ย มีเตียงนอน เตียงนอนอีกสองเตียงเนาะทุกคน สามารถมาเป็นครอบครัวได้เลย เนี่ย หรือว่ามีหมู่มานำก็มาได้เลยอ่ะทุกคนเนี่ย นี่คือห้องน้ำ restroom ก็สิมีซิงค์ มีซิงค์ใหญ่เลยจ้ะทุกคน เคาน์เตอร์ นี่ก็คือที่อาบน้ำ ตอนมาเข้ามาใหม่ๆนี่แบบคือแบบสวยงามอ่ะทุกคน อันนี้ก็คือห้องนอน ข้อยบ่ทันได้ ข้อยทันได้เมี้ยนเนาะทุกคน ห้องนอน ยังไม่ได้เมี้ยน ยังไม่ได้เก็บ ห้องนอนหนึ่ง ก็น่าอยู่น่าพักอยู่เด้ทุกคน แต่ว่าข้อยบ่ค่อยมักที่นอนแบบนี้ ข้อยมักที่นอนเป็นสีขาวมากกว่า มีตู้เสื้อผ้าให้ แอร์ก็เป็นแบบแอร์คือบ้านเฮาเนาะทุกคน ใช้โหมดเปิดปิด นี่ล่ะจ้าทุกคน เป็นตาอยู่เป็นตาพักบ่ กะบ่แพงเนาะ 4 คืน 1,500 1,600 1,500 1,600 เหรียญเนาะจ้าทุกคน บ่แม่นบาทเนาะ ตกคืนละเท่าใด 400 บ่ ประมาณนี้ นี่เลย Islandpark Idaho เนาะ ผู้ใดสิมา Yellowstone ก็ ถ้าอยากพักแบบนี้ก็คือไกลจาก Yellowstone ประมาณ 30 นาทีเนาะ ขับรถ 30 นาทีถึง Yellowstone จ้ะ